ว่าเขาทะเลอะทะล่าครับจังหวะนี้ เข้ามานี่ไม่ได้บอลนะฮะแล้วมาบวกใส่ ว่าวัดใจผู้ตัดสินนะฮะผู้ตัดสินฟาคานี่แจกเหลืองทันทีเลยครับ
แต่ว่า
ตอนนี้กองเชียร์เริ่มเริ่มเงียบแล้วนะครับเพราะว่าทีมไทยบุกมากขึ้นเอาครับสกัดพลาดจังหวะนี้ยังได้อยู่ครับล้ำหน้าครับแบบนี้
กันเป็นรูปร่างมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเอาครับเกริกฤทธิ์ยิงกระดอนพื้นแม่ซ้ำไม่ทันครับ
ไม่มีคนซ้ำนะครับเขาล้มลุกขึ้นมาช้าด้วยนะฮะ
ผู้รักษาประตูเขา ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะครับ
ครับนี่ครับยิงกระดอนพื้นพอดีครับแหมรู้ ทำมีอยู่ใกล้ๆแถวนั้นนะครับ
ครับ
ลูกนี้อาจได้ลุ้นประตู ถือว่าทำดีครับเกิกฤทธิ์
แล้วนี้หลอกนะครับประกิตไหลให้เกริกฤทธิ์โอ้โหเข้าช้าอีกแล้วเข้าช้าอีกนี่
โอ้โหผู้ตัดสินต้องให้ใบเหลืองครับฟากานี่มาแล้วครับ
โอ้โหแล้วเรา
นี่ครับ
เราไปกดดันใน
ครับมานั่งครับมานั่ง
เยอรมันที่ พาสปอร์ตหายแต่ว่าก็เดินทางไปแล้วนะครับ
ครับ
หญ้าดูครับ
หญ้ายังไม่ค่อยติดครับหญ้ายังไม่ค่อยติดพื้นโอ้โหแม่
พื้นกระจุยนะครับ
จังหวะนี้ เล่นมากะเอาให้หามออกนอกสนามไปเลยนะ
ให้ เข้าไม่พรวดครับอ่ายอมยอมเสียฟาวล์สุพินันท์แต่ขอโทษครับเอ้า โอ้โหไปนี่เขาไป
เตะนอกเกมไปนอกอินนาไปเข้าได้ฟาวล์โอ้โหนี่
ตามน้ำครับ เขาได้ฟาวล์นะครับเขาได้ฟาวล์แต่ว่าไปเล่นหนักครับโอ้โหดู
จังหวะแถมไม่ไม่มีภาพช้าครับเดี๋ยวดูว่าฟาวล์
นี่ครับ นี่ครับ
นี่ไปเตะครับไปเตะชับปุยครับอินทราครับเอาละครับเราแย่งได้แล้วชนะทิพย์ ค่อยๆดูว่าใครเติม
ครับ ซ้ายมีแต่ว่าให้เบิ้ลขวานุ่นเอาครับมีโอกาสเลี้ยงจี้เข้าไปแล้วไหลมาโอ้โหผ่านแล้วยังโอ้โห้ซ้าย
อุ ยมา
เมื่อมันผ่านอดิศักดิ์ไปนิดเดียวนะครับโอ้โหอดิศักดิ์เสียดายมากเลยครับให้ทะลุช่องโอ้
โอ้โห สวยมากครับนรบินรออยู่ไหลแบบดื้อๆครับบอลมันกระดอนพื้นครับบอลมันกระดอนพื้นนิดเดียวครับนิดเดียว
ดูครับ
เกือกฤทธิ์มาประตู วิ่งกันมาสามคนเลยครับ
คือจ่ายเกินไปนิดเดียวนะครับเกิน
ครับ แต่ก็ยังถือว่าทันนะเกิกฤทธิ์ ครับมาเลเซียเกือบโดน ลูกตีเสมอครับ
ถ้าเขาโดนนี่เขาต้องยิงอีกสองนะครับไปต่อ เวลา โยนลูกไซด์เข้าหาโอ้โหชนเลยครับเราโดนชนแม่
นั่นแหละครับ
ไม่หงุดหงิดครับคือขู่นิดหน่อยครับ
อะไรครับ
ดูครับ
ก็คงจะ หงุดหงิดเพราะบอลมันมาไม่ถึงต้องเนี่ยใช้แบบนี้ครับกระแทกธนบูรณ์
คืออย่างน้อยๆทำให้จะทำให้เราหงุดหงิดนะครับหรือจะเล่น
ใช่
เตะหลอกหรือเปล่าครับหรือเตะผิดจริงครับโอ้โหนฤบดินทร์อ้าว ต้องระวังครับเขาแตะได้แล้วขยับจะยิงแล้วเปิดเรียกเข้ามาระวังกลับตัวยิงลูกนี้ฉลับโอ้โห เราเตะผิดก่อนนะครับ
คือเตะผิดเองครับโอ้โหแล้วเนี่ยครับมาเลเซียเขารอจังหวะ
แรกของมาเลเซียนะครับ
ครับนี่เกือบได้ประตู สองศูนย์ ครับมันใกล้นะครับโอ้โหดีว่าฉลับครับ
คือถ้าเขาปล่อยมาอีกคนนึงจะยิงถนัดกว่านะครับนี่ครับจ่ายครับชนาธิป
ใช่ครับ
ไปที่ประกิตขวามีชปุยแล้วก็นฤบดินทร์ยิง ไม่เป็นไรครับก็ยิงมีโอกาสก็ต้องเจาะไม่ได้ก็ยิงไกลซาฟี่ นิ่งครับสุรินันท์จ้องแล้วเปิดเข้ามาจับแตะให้จิ้มได้ แล้วยาวไปนิดนึงยิงแฉลบเอาอกพักคืนรับได้ครับ อัมรี พักอกกระแทกให้เปิดลูกนี้โด่งครับบอลเดินทางช้า ขึ้นมงออกข้างมาก่อน เมื่อลั่น เอาโดนเบียดเสียหลักไปนิดนึง วัชรุโยนกวินไม่ถึงครับออกมาไม่ถึงโอ้โห
นี่แหละครับนี่คือทีเด็ดของเขาครับลูกโด่งครับโอ้โห สองศูนย์ครับ มาเลเซียได้ยิงสองครั้งในเกมได้สองลูกครับ ครับตอนนี้ทุกอย่างเท่ากันหมดแล้วครับสองเท่าแต่ว่ามาเลเซียก็จะเสียประตู สองหนึ่ง ไม่ได้เด่นดูครับ ดูครับดูจังหวะเปิดของนอชรูครับโค้งไปแล้วบอกวินออกมาเขาหม่งตกพื้นตรงนั้นเลยครับ ลูกนี้สมาธิครับคือสมาธิอย่างเดียวเลยครับ เรากองหลังนี่สี่เขาอยู่ในเขตโทษสามนะครับดูครับ
แม่นอชรูก็เปิดเหมือนอื้อหือ
ก็เปิดเข้าไปครับคือเขาต้องเปิดเขาต้องเปิดเข้าเขตโทษครับ อ่า
ไม่เป็นไรครับ โดนนำสองศูนย์แล้ว หมดเวลานะครับหมดเวลาตัดสินโมฮัมหมัดฟากานีจากอิหร่านนะครับให้สัญญาณเริ่มครึ่งหลังสารัตสกิดให้ชะปุยคืนสารัตเบิ้ลทะลุขึ้นไปเอาครับเลี้ยงจี้เข้าหาเลี้ยงจี้เข้าไปแล้วดึงจังหวะนี้ดึงซ้ายยิงฉลับเข้าไปครับโอ้โหไม่ตรง
คือ
โอ้โห
ครับ
ล็อกจนเข้าซ้ายจนได้นะครับ
เกิกฤทธิ์ ยิงไปฉลับบล็อกครับแม่แต่ว่าอดิศักดิ์รออยู่ครับ คือเลือกได้หมดครับเลือกยิงหรือว่าจะให้ ไปฉลับ
คือต้อง ครับ คือเขาก็ทำดีครับหลอกเพื่อเข้าซ้ายข้างถนัดนะครับ
นี่ครับแม่
โอ้ไม่ฉลับนี่คือ ประกิตครับเปิดลูกเตะมุมโด่ง ให้สุทธินันท์มงฉลับมาเอาหลุดมือยิงมา
รับหลุดมือเองนะครับทางด้านไฟสาว
ขึ้นมงครับอาฟิฟ เราเบียดครับอดิศักดิ์เบียดเกี่ยวได้คืนกลับมาชับปุยเข้าซ้ายไหลออกมามาลึกไปนิดนึงยังได้อยู่เปิดย้อนกลับมา อดิศักดิ์โหนมงถอยหลัง มาคืนหลังนะครับเสียดายครับโอ้โหชับปุยนี่อยู่แถวจุดโทษครับถ้ามงคืนได้
ครับเสียดายเสียดาย อ้าวพลาดอีกครับมาเลเซียเอาละครับจะจังหวะนี้
คืนกลับมายิงโอ้โหนี่กะจะยิงแบบกึ่งดีดโอ้โหนี่ยิง ต้องเอื้อมไป ยิงทางซ้ายดูครับ
กะจะงัดข้ามผู้รักษาประตูครับแต่ว่ามันแรงเกินครับต้องรีบครับเหมือนรีบเพราะว่ามี ซาฟิกนะครับซาฟิกบีบเข้ามาครับ อดิศักดิ์ว่างอยู่ครับ
เปิดเข้ามา เบียดก่อนครับสุนินันท์ ธนบูลมงออกด้านข้างธีรพัฒน์ไม่ถึงซัฟฟี่ตวัดเข้าในมา
อืมนั่นแหละครับ <laughs> เสียงเฮดังตลอดครับเมื่อบอลเข้ากรอบเขตโทษ
ให้สุบีโยนเขาแตะเข้าในได้ครับนอชรูเบียดเข้าไปโอ้โหฟาวครับฟาว
บอลจังหวะนะครับดูครับนอชลูขยับ คือก็ทำชิ่งนะครับนอชลูขยับแล้วสุรินันท์ตามไปกระแทกเสียฟาวล์ให้กับมาเลเซียครับ ซาฟิกนะครับ
ยิงลูกนี้โอ้โห ว่านำแล้วครับมาเลเซียนำ สามสอง จากซาฟิก
โอ้โห
ประตูรวมนำ สามสอง
ครับ
ครับนัดที่ สามศูนย์ แล้วครับมาเลเซียได้จากฟรีคิก
ยังมีโอกาสครับ ยังสู้ได้ต่อครับไม่ได้หมดทางสู้นะครับ ต้องชมว่าพรุ่งนี้ยิงสวยครับ
คือยิงข้ามกำแพงพอดีซึ่ง กวินก็ต้องไปยืนทางซ้ายของตัวเองนะครับ
ใช่ครับไม่เขายิงดีครับต้องชมซาฟิกซาฟิกยิงดีมากครับ ปั่นโค้งข้ามกำแพงแล้วเบียดเสาเข้าไปเลยครับลูกนี้ <laughs> สุดปัญญาของกวินอยู่แล้วครับ ดูครับเขายิงดีครับยิงดีมาก ที่
เท้าขวานะครับประกิตเท้าซ้าย ผ่านลูกนี้ข้าม มาเลเซียขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง นอชรูไหลต่อให้อัมรีอัมรีตวัดย้อนกลับมาหลอกแล้วยิงแบ็ก โอ้โหเกือบไปครับเราเกือบโดน
เกือบได้ลูกสี่ครับมาเลเซียจ่ายตัดหลังมานี่เขายิงแป๊กเองครับโอ้โหแล้วมาโดนอินซาครับถือว่าโชคดีครับไม่เสียประตูนี้
พัดไหลออกด้านข้างไหลต่อขึ้นไปริมเส้น ไปต่อเลยครับ เปิดหักย้อนกลับมาอาครับมีเวลาครับจับแต่งขวามีดอกเข้าซ้ายซ้ายหาจังหวะยิง หลายจังหวะไปหน่อยครับอดิศักดิ์โอ้
ครับ ดูครับนิดเดียวนะครับมีสวุธลอยอยู่แต่ว่าหลอกได้แล้วนะครับยิงไปฉลับนะครับแม่อาฟิฟก็ เข้ามาบล็อกได้เร็วครับดูครับอาฟิฟนี่แหละครับ พอเขาเสียตำแหน่งไว้เขามาบล็อกได้ดีมากครับ
ยังดักเอาไว้ได้สารัต ให้ทำชิ่งสารัตเลี้ยงจี้เข้าไปข้างในมีคนเดียวครับโอ้เขาสกัดฉลาบเพิ่งลงมานะครับมุสลิมเอาเลยครับซ้ายมี โยนข้ามไปแล้วออกมา มงครับมาออกมานอกเขตแล้วเราเข้าไปบีบ กดดันต่อ
มามุ่งนะครับ ไฟซาว
แต่ให้ได้สารัตโดน
เอาละครับได้ฟาวครับฟรีคิกตรงนั้นครับ
ทำฟาวอ้าว กลางประตูเลยนะครับ
ครับกลางประตูขวาก็ได้ซ้ายก็ได้ครับ ชารูชปุยดูครับ ยากกับจ่ายครับแล้วก็สารัตเกี่ยวบอลได้แล้วก็นี่ครับดึงครับนอชรูใช้มือดึง
ปั่นลูกนี้แม่เขาพุ่งปัดได้แล้วซ้ำลูกนี้เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับโอ้โห
เรียบร้อยครับประตูสำคัญครับประตูสำคัญครับสามหนึ่งครับประตูสำคัญอย่างยิ่งครับเอาละครับ
โอ้โห
ประตูรวมตอนนี้สามเท่าเรายิงนอกบ้านครับชับบุยโอ้โหรอมานานครับประตูนี้
โอ้โห โอ้โห
แม่ สามหนึ่งนี่เท่ากับประตูรวมสามเท่าครับเรายิงนอกบ้านครับ
ดูครับ รอก่อนนะครับเกลือกฤทธิ์แล้วเป็นสารัตปั่นลูกนี้
ทุบมาเข้าทางแล้วชับบุยยิงสวนเลยครับไม่เหลือครับ
ยิงสะบัดหักข้อเลยนะครับเท้าซ้ายดูครับ
ไม่ต้องคิดมากครับชับปุย
หนึ่งต่อสามประตูรวม สามสาม แต่ว่าเรายิงที่สนามของเขานะครับ
บ้านมาเลเซียครับ อือหือ น่าชับปุยเร็วมากครับมาซ้ำจังหวะนี้จังหวะได้หมดเลยครับ
ครับเวลายังมีนะครับต้องสมาต่อกันสั้นๆอุ้ยอุ้ย
โอ้ยแม่หูแม่เล่นผู้สินว่ายังไงครับมานี่ครับต้องใบแดงเลยครับโอ้โห
อุ้ย ซาฟี่ ซาฟี่ นี่กดดันครับ อ้าวซาฟี่จะมาเอาเรื่อง
อ้าวชับปุยโดนใบเหลืองไปไม่คุ้มเลยครับไม่คุ้มครับ
ชะปุย โอ้โห ไม่เป็นไรครับ
ไม่มีอะไรเลยครับ อือหือไม่มีอะไรเลยครับแต่มาดื้อๆครับซาฟี่
แต่คือเกมน้อยมากนะครับทั้งสองฝั่ง โอ้ นอชารูนี่เขาจะมีสเต็ปนะครับต้องระวังครับเปิดย้อนกลับมาดักได้ครับ บอลยังไม่พ้นนะครับเขาเปิดเล็ดเข้ามาอีกทีหนึ่งแต่ให้แล้วเบิร์ดยิงลูกนี้โอ้โห
มงออกไปได้ครับสุดที่ครับซาฟี่ปั่นนั่นนี่ครับสุทธินันท์ทำดีครับมงทิ้งไปเลยครับ
แต่อ้อมหลบไปได้ครับสราวุธไปต่อครับสุบีตามมา เปิดเข้าในเกี่ยวได้ไหลแล้วซ้ายมีเลือกให้ซ้ายยิงโอ้โหสุดยอด
เรียบร้อยครับประตูสำคัญครับ
สุดยอด โอ้โห
ปิดเกมเลยครับจบเลยครับมาเลเซียไม่น่าทันแล้วนะครับ
ชนาทิพย์ครับโอ้สมบูรณ์แบบ สมบูรณ์แบบครับโอ้โห
ครับไม่น่าทันแล้วนะครับมาเลเซีย สามสอง เขาต้องยิงอีกสองลูกครับ
โอ้โหนี่
นี่จังหวะสุดยอดครับโอ้โห
โอ้โหสุดจริงๆครับลูกนี้เพราะเรา
เราอัดอั้นมานานครับดูครับดูอดิศักดิ์นี่คือสเต็ปของชนาทิพย์ครับจี้เข้าไปซ้ายครับโอ้โหเต็มเหนียวครับแม่
เรา ดู ซ้าย โอ้โห ดูครับตัวเล็กนิดเดียวแต่ยิงหนักมากนะครับลูกนี้โอ้โห
ครับเข้าข้อครับลูกนี้ซัดเข้าข้อหายไปเลยครับหมดสิทธิ์ครับไฟซาวแม่ดูครับสราวุธ
โอ้โห
อดิศักดิ์ครับเราบอล
สุด
control มาที่ชนาทิพย์นี่ครับโอ้โหจ่อยิงครับ
โอ้โห สุดๆครับตรงนี้
สามต่อสองในเกมนี้ครับ
ครับ
ประตูรวม
เรานำสี่
สี่สามครับ
สี่สามนี่เราเสียได้อีกหนึ่งนะครับ
ครับ
ถ้าสี่กลางนะครับนอชารู ไปไล่เลยครับพลาวุธ ไหลอู้อันตรายครับอันตรายเข้าขวาล็อกยิงปั่นลูกนี้มาโอ้โห
เอ้ากวินครับมากวินปัดได้ครับโอ้โห เหนื่อยแล้วครับ จะเครียด กว่าที่เป็นอยู่ครับดูครับนอชลูล็อกแล้วกวินครับปัดปลายมือครับอ่า ยี่สิบวิครับ อ้าวไม่ถึงทดผู้สินเป่าเลยครับปากกันนี่ครับโอ้
เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับเรา
สุดยอดครับอา
โอ้โห
ต้องชมทุกคนเลยครับ
แม่วันนี้ดูครับ
มันเป็นคือเป็นเป็นนัดชิงครับมันยากตรงนี้แหละครับ
โอ้ดูท่านเลขาพันเอกวรุษทองศรีงามนะครับเลขาสมาคมดึงไปฉลองครับนายกสมาคม
อ่า
ผู้สื่อข่าวช่างภาพนะครับคุณไพฑูรย์ชุติมากุลนะครับลงไปฉลอง
เราไล่มา สามสอง เลยคุณผู้ชมว่าชื่นชมบรรยากาศจนถึงการรับแชมป์นะครับ
ครับ
ฉลองแชมป์กับทีมไทยที่
ร้อยคนนะครับ
ซึมซับ ชื่นชมกับบรรยากาศไปก่อนนะครับ
แม้แต่แฟน บอลมาเลเซียยังชื่นชมนะครับ
มาเลเซีย ก็ยอมรับครับ ครับ
คือ
M V P Award.
เอ็ม วี พี หรือ ว่าผู้เล่นสมคุณภาพเออคุณค่าครับ
The M V P of the A F F Suzuki Cup twenty fourteen is player jersey number eighteen, Chanathip Songkrasin from
นี่ครับเอ็ ม วี พี ของทัวร์นาเมนต์ครับชนะทิพย์สงกสินครับโอ้เมสซี่เจ
โอ้โห
ครับมีเอกฉันท์ครับ
โอ้โห
Congratulations to Chanathip Songkrasin and thank you to Mister Suzuki for your outstanding support
ตัว ตัวเล็กนิดเดียวจริงๆครับ
ครับ
of this great tournament.
อย่างที่คุณผู้ชมทราบนะผู้เล่นที่เล่นฟุตบอล เก่งที่สุดในโลกนี้จะตัวเล็กนะฮะ
President of the Football Association of Malaysia to present the medals to the A F F Suzuki Cup twenty fourteen runners-up.
คือมอบให้มาเลเซียก่อนนะครับ เราเดี๋ยวมอบทีมแชมป์ไว้ไว้ทีหลังนะครับ
แชมป์ ไม่ทราบจะไปฝนฟ้าอากาศที่นู่น
ครับ ใช่ครับเพราะว่าก่อนก่อนแข่งคุณเปรุดาก็บอกว่าฝนตก
อีกสักครู่นะครับถ้วยใบนี้ครับอดุลลัสโซจะมา รับแล้วก็ ชูเพื่อฉลองกัน แห่งประเทศไทยนะครับโหลทองโฮลดิ้ง
นี่ครับ
ยี่สิบห้าล้านบาทเอาครับชูครับฉลองครับ
แชมป์สมัย ที่สี่ครับ
Ladies and gentlemen, this concludes
ฟุตบอล
the A F F Suzuki Cup twenty fourteen prize presentation.
เอ เอฟ เอฟซูซูกิครับ
ว่าไทยเดียวเป็นคนแรกเลยนะครับ มีผู้บริหารสมาคมนะครับคุณสุนทรมีสุวรรณ เดินทางไปด้วยนะครับ
ซีเจครับ เอ็ ม วี พี นะครับ
อืม